ด้านกิจการพลเรือน การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการประสบภัยต่างๆในจังหวัดชลบุรี ได้แก่ จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัยที่ตำบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์ จัดจิตอาสาของหน่วยซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของประชาชน ที่ประสบวาตภัยในอำเภอหนองใหญ่และอำเภอพนัสนิคม ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในอำเภอพนัสนิคม โดยการเคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง อีกทั้งได้มอบข้าวกล่องจำนวน 1,500 กล่อง และถุงยังชีพจำนวน 300 ชุด ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้ง โดยการจัดรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายให้กับประชาชนจำนวน 12 เที่ยว ปริมาณน้ำ 72,000 ลิตร และมอบถังน้ำขนาด 1,500 ลิตร ให้กับประชาชนจำนวน 5 ถังในพื้นที่อำเภอเกาะจันทร์ อำเภอพนัสนิคม และอำเภอบ่อทอง การสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ หน่วยร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและผู้แทนบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้จำนวน1หลังในตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี การปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ในพื้นที่อำเภอเกาะจันทร์ อำเภอพนัสนิคม อำเภอบ่อทอง และอำเภอหนองใหญ่ จำนวน 37 หลัง ทั้งนี้หน่วยได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์ เมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน สิ่งของอุปโภคบริโภคและรถจักรยาน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนด้วย การลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในห้วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการจัดรถปันสุข นำผักเนื้อสัตว์อาหารแห้งและเครื่องปรุงรส จำหน่ายในราคาถูกให้กับกำลังพลครอบครัวและประชาชนรอบค่าย จัดเจ้าหน้าที่สูทกรรมของหน่วยลงพื้นที่ เพื่อซื้ออาหารสดและผักสดจากเกษตรกรโดยตรง เพื่อนำมาประกอบเลี้ยงให้กับทหารกองประจำการ แจกจ่ายข้าวกล่องน้ำดื่มพร้อมหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนรอบค่าย จัดรถครัวสนามประกอบอาหารข้าวกล่องให้กับประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ สนับสนุนเทศบาลอำเภอพนัสนิคม การดำเนินการจัดจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ จัดจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดและขุดลอกคูคลองบริเวณสถานศึกษา และสถานที่สำคัญในพื้นที่รับผิดชอบ จัดจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิต เพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาล ได้ปริมาณโลหิต 237,050 ซีซี การปลูกฝังอุดมการณ์แก่ทหารกองประจำการให้มีความรักต่อสถาบันหลักของชาติ ได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตั้งแต่ห้วงการฝึกทหารใหม่จนถึงการปลดประจำการ ประกอบด้วย การอบรมประจำวันโดยผู้บังคับหน่วยหรือผู้แทน การอบรมแหล่งข่าวภาคประชาชน และการดำรงการติดต่อสื่อสารในทุกช่องทาง เมื่อปลดประจำการเป็นทหารกองหนุนแล้ว การดำเนินการศูนย์วิวัฒน์พลเมืองกองบัญชาการช่วยรบที่ 1 ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2563 โดยในปีงบประมาณ 2564 ได้รับนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชลบุรีจำนวน 2 รุ่น รุ่นที่ 1 จำนวน 90 คน และรุ่นที่ 2 จำนวน 45 คน การดำเนินการศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรกองบัญชาการช่วยรบที่ 1 ตามนโยบายของกองทัพบกบนเนื้อที่ 50 ไร่ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลและครอบครัว ตลอดจนประชาชนที่สนใจ ได้เข้ามาเที่ยวชมและศึกษาเรียนรู้ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสถานีองค์ความรู้จำนวน 8 สถานีดังนี้ สถานีที่ 1 ธนาคารแยกขยะ สถานีที่ 2 ครูฝาย สถานีที่ 3 แปลงผักพระราชทาน สถานีที่ 4 การทำหลุมขนมครก คลองไส้ไก่ การห่มดินและการตากฟ้า สถานีที่ 5 การทำนาและแปลงปลูกผักบุ้ง สถานีที่ 6 คนเอาถ่าน สถานีที่ 7 หมอดินและปุ๋ยหมัก และสถานีที่ 8 พืชสมุนไพรไทย การปฏิบัติของชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนระดับกองพัน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์การสมัครเข้ารับราชการทหารของกองทัพบกประจำปี 2565 ในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 15 ครั้ง ยอดมวลชนที่ได้รับการประชาสัมพันธ์จำนวน 305 คน การมอบจักรยานตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุข ดำเนินการซ่อมแซมจักรยานเก่า ซึ่งได้รับบริจาคจากกำลังพลและประชาชน ให้สามารถใช้งานได้จำนวน 50 คัน โดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วย จะนำไปมอบให้กับเด็กนักเรียนที่มีความจำเป็นในพื้นที่รับผิดชอบต่อไป การรับบริจาคสิ่งของให้กับผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการทางสายตา หน่วยรับบริจาคสิ่งของได้แก่ชุดนักเรียน เครื่องเขียนและหนังสือเรียน เพื่อนำไปจัดทำเป็นถุงยังชีพเพื่อการศึกษา และปฏิทินแบบตั้งโต๊ะ เพื่อนำไปจัดทำหนังสืออักษรเบรลให้กับคนตาบอด โดยได้มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ให้กับโรงเรียนบ้านคลองยาง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี และจะดำเนินการมอบเพิ่มเติมให้กับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร และสถานสอนคนตาบอดในพื้นที่รับผิดชอบต่อไป การสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย โดยการนำสินค้าจากเกษตรกรโดยตรง และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของหน่วย มาจำหน่ายในพื้นที่ของหน่วย การจัดรถครัวสนามจำหน่ายอาหารราคาถูก รวมถึงการประสานงานกับห้างร้านและบริษัทเอกชนในพื้นที่ ในการนำสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกกว่าท้องตลาดมาร่วมจำหน่าย เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร และลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของกำลังพลและครอบครัว รวมถึงประชาชนในพื้นที่